บางส่วนต่อไป
เมื่อนี้เด้อค่ะลงพื้นที่บ้านหนองขามนะคะที่ได้เว่าหาลือปัญหาในสภาเรื่องขอสถานีสูบน้ำโดยไฟฟ้า เริ่มตั้งแต่บ้านหนองขามตอนนี้ค่ะโครงการชลประทานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือท่านผู้นำที่คอยผลักดันโครงการแจกปัญหามาให้สสได้รับรู้รับทราบ ตอนนี้ก็คือเริ่มจาก ตรงไหนบ้างคะท่านกำนัน
บ้านหนองขามหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเขา
เริ่มจากบ้านหนองขามแล้วก็
ก็มี
บ้านที่ได้ใส่ประโยชน์
ก็มีแม่น้ำชี
ค่ะ
นะครับ ประโยชน์กับบ้านเขา
บ้านหนองขาม บ้านขวาว บ้านคุ้มดินแล้วก็บ้านน้องโงเป็นบางส่วน
บ้านคุ้มดิน ค่ะ
ได้ทั้งไร่ทั้งนา ตามมัน
ก็คือได้ใส่น้ำย่ำแรงนี่คือเป็นประโยชน์หลายบ้านของพ่อแม่พี่น้องตำบลกุดเขาบ้านเฮาค่ะ ต้องขอบคุณกรมชลประทานนะคะ ที่ให้ความสำคัญเร่งปัญหาของตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีให้ ตอนนี้ก็ติดตั้งท่อมาว่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นการดำเนินการตั้งแต่ก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับบ้านเฮาหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณคุณค่ะ